เดินถอยหลังเข้ามาบ่ลุนหากอ้อมมันนี่ เจหนึ่งอยู่ติดเจ้าของด้วยติดเจ้าของเจหนึ่ง ฮะแบตบ่มีบ่ไปไปไหน
อ้าว
ไปก็ไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน
เอาตัวนี้ก็ได้ให้หมอน้อยก็ได้ตัวมันจะบ่ได้อันใต้ดูไหมไอ้เออ
อยู่กับทีมงานป๋าเหลาครับ
เออหมอไหม
ป๋าเหลา
อะไรเนี่ยหาเปียกไปตัวงัดนี่ เปียกเปียกเปียก
ธุรกิจของป๋าเหลาก็มีอะไรนะ รถเกี่ยวรถแมคโคร อะไรอีก นา
หน้าบ่มีเลย
เฮ้
หน้าไม่มี
ใช่ไหม
เหนียว เออมึงบอกเนี่ยเบียร์กับเจียวกูกูมี อะไรนะ เก็บตัวตัวเก็บมันตกตีเงาเนี่ย เออคนนี้นั่นนั่นเก็บอะไรบ่เอามาต่อ เออ
ช่วงนี้แมคโครก็น่าจะจอดนะครับเพราะว่าทำงานไม่ได้หรอกฝนตก นี่ ยังไม่เปลี่ยนรุ่นนะครับยังใช้
เอามึงละ
มาร์คไฟอยู่
มันต้องต่อเอาน้ำตาลตอนมันไม่ได้หรอก เออเออเอาเป็นละ
ทำอะไรสิเบียร์
นะ
ถอนบ่
ถอน
นุ้ยแม่ทอน
ฮะกระนุยอะไร กระนุยอะไร
Mister YouTube. It's Mister YouTube.
นี่เมียฝรั่งเมียฝรั่ง เป็นยังไงไอ้ขุดตรงนั้นทำอะไรมั่ง
ว่าสิซื้ออีลูกอีแขมาเลี้ยง
นี่จะย่าง
น้ำไหล
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลา
ปลาเหรอ
เต้น้ำไหลวะ
สิเต็มล่ะ
อันนี้ใช่ปลาสวายไหม
ใส่ใส่วะ
บอมันเหลือง
นะ
Number one, my
เอา
ปลาสวายวะนี่
guys, number one, you YouTube.
ปลาสวาย
เอาน้ำไปใส่เดี๋ยวเอากิโลไปใส่เที่ยวนึงน้ำใส่เจ้าเลย
Yeah, voilà.
อีหยัง
กิโลกี่อ้อยไหม
ขี้อ้อย
เออกากอ้อยนะ
โอ้ยนั่งถอนเหล้าขาวเหรอ
แต่ว่าบ่ทันหอดย่ามมันกูละย่ามแรงหมดแล้วเอาไปเทใส่เที่ยวนึง
โอ้มีมีเสือด้วยมีเสือ โอ้มีมีหงด้วยมีหง
T'entends,
แต่
โอ
t'entends, t'entends.
้
Hein?
โอ้ฝรั่งกินเหล้าขาวไอ้ โอ้
My friend, yeah, yeah, good, yeah, yeah, good.
เอ อ นี่
Yeah.
โอ้
Not vaccine นะ
โอ้โดนฝางนี่แล้ว
Oh, he's not vaccine you.
วันนั้นแสงโสมตัวนั้น
Why is not vaccine you?
สองโดสแล้ว two โดส
Here? Two?
อืม two
Two. It's okay?
เออ
Yeah, finish all.
Ah, finish? Ah, good.
เออวาก้า
He's not okay. He's not okay, vaccine. Ah.
วาก้าวาก้า
วาก้าวาก้า
You know Viagra?
วาก้า
What is it, Waka?
Viagra for here ไง
What?
เออ
For, for here or for here?
ยูไม่รู้จัก วาก้าเหรอเออ
For here or for here?
เออ
Ah, for here, here. Ah, okay. For here,
โอ้มีแต่ ขวดเลยด้วย
for here, for here. Okay. Ah, okay, okay.
ทีมงานจะยกเครื่องใส่คันนี้เนี่ย ขับโดยสมหวังสมหวัง พ่อโหดจริงๆ เอ๊ะมันเครื่องอะไรนี่ เครื่องอีแท็กหรือเปล่า น่าจะเครื่องอีแท็กครับ เอ๊ะเอ๊ะ อันนี้เครื่องอีแท็กเหรอ
นี่เครื่องอันนี้
ฮะ เครื่องตุกๆตัวนี้
นี่เอาเครื่องอย่างนี้เหรอไป
นี่
มันเป็นเครื่องสามสูบด้วย
สามสูบ มีทวงหลังให้ด้วยครับ เออ เอายกเครื่องครับ
ตรงไหน เออ เบาขึ้นหลายตัว
เอ็ม ดี เก้าสอง
อืม ร้อยแล้ว
ยกลง
ถ้าที่เขาต้องยกขึ้นได้นี่ก็ที่ไหนมัน เอาเปรียบมือน่ะ จับงานตุ๊ก
อ๋อยกยก ยกลงทั้ง แท่นเลยครับ
เอาเปรียบใหญ่ตี นั่นแหละ ไอ้เออเอาเปรียบใหญ่ เออนั่นน่ะเอาเอาเปรียบแล้วเนาะ นี่แหละของพี่
เอา สป มาช่วยเขาหน่อยเร็ว มาแล้วครับเจ้าของรถเกี่ยวคนดัง <laughs> มาทำรถเหรอสป โอ้มาดูเฉยๆครับ
เออเออได้เออเอออะไรฮะมึงงานมึงนะ เดี๋ยวดันมึงนะ เออกดกดไว้ที่มึงกดไว้แม่มึงสิ
โอ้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  นี่ถ้าม
บ่เอาสั่นเลย
ีถ้ามีโฟล์คลิฟต์นี่
เออ
สบายเลยครับ
กดหนุนไว้
ไม่รู้ ตัวนี้มันคัดนี่ตัวนี้
เดี๋ยว
นี่มันคัด
ป่าเราจัดโฟล์คลิฟต์สักคันไหม
นั่นน่ะเอาไว้เอาเอาหมุนนอน ห้อง ไม่หนุนแม่มึงเกิดมาอย่างมึงจะตีหนุนวะ
เออ
ไม่
เออ
โอ้
ง่อย
ต้นก็เดี๋ยวไป
อืม โดนอีก
เอาลงลงขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันหลังเดี๋ยวมันจะหลุดมุมนั่น เดี๋ยวไปไปไป มันก็ยันดันไป
เอาเอาปลาแค่นี้มันทำไปดูดิ
ไปแล้วเดี๋ยว อันนี้ก็ต้องมา
มาแล้วมาแล้ว
เอาอันนั้นไปหลุดมุม
คัดบ่นั่น
อันนั้นจมเอาก็ได้มันนั่งดอก
เมียนบ่ อาบา
นี่อะไรกันตัวเล็กก็มากันเล็กกันไม่ได้พอเออ นั่นแหละคน
เดี๋ยวกูมา อย่าหันยาวๆ
ขัดว่า เอาเดี๋ยว นั่นมึงเอาเอาเอาออกมาเอาเหล็กนั่นมา
ดูซิจะสำเร็จไหม
เดี๋ยวคันหนึ่งครับ
อันนึงก็หมดแล้ว เอามา
โอ้
พอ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 เดี๋ยว เดี๋ยวให้ขามึงกูมาก่อน เออ ตอนนี้ เดี๋ยว
ว่าแต่อีแท็กมันจะลากออกไหวไหมเนี่ย ฮะ
ให้เจ้าเอาคลิปเนาะ
ไม่ผมว่าไอ้เครื่องขึ้นได้อยู่แต่รถนี้น่ะไปไม่ได้หรอก
ฮะ นั่นแหละเออเออ
เดี๋ยวนะมึงดันขึ้น เออเบาเบาเบาเอาดันไว้เด้อ
เบาเบา
เอา
เดี๋ยวสองอ่างสองอ่างมันจะทำอยู่
ไอ้บอส
ฝั่งนู่นแล้วมันจะเอียงไปฝั่งนู่นแล้วมันหนักไฟฝั่งนู่นฝั่งเรา
มันสี่ยัง
ใช่หรือเป็นยัง
มันไม่ได้ส่วนเด้
ใช่ปะ
เดี๋ยวมันยังหลายอยู่
แน่นอน
ฮะเสียเบียร์
ฮะ
มันหนักไปฝั่งนู่นดิ
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วิทย์บอลลูกตรงนี้
ต้องอ้ามปิดบิดบิดบิดต้องห้องต้องบังเดินหนามอีก มันขัดกันบังเดินหนาม
มันจะไหวไหม
เอาเหี่ยว
เบาเด้อเบาเออพ่อพ่อ เอาครับ
เอาไว้
เอาเอาเอาลูกคุณไหม
ได้ไหมยี่สิบหรอ
เอาลูกเออมาเออ
ไม่น้อยแต่แล้วมุตุเอา
เอา
ป้าอย่างนั้น
เอาเฮ้ยไปฝั่งนู้นเลย
ตัวจะมันเอียงเอียงมันมันอันด้านนี่นี่
โอ้เดี๋ยวมันค่านี่ลงนี่นี่
แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวมันคว่ำไปฝั่งนู้นเด้อ
อ๋อ เอาดี
อะไรนี่
มามา อ๋อ คือหลักป้ายมาไหมนะ
ใครเอาไม่โค้งอยู่
โอ้เบิ่งแม่นี่ยังขวงเต็มเลยเนาะ เออ
เออคือเอาโค้งยกเลย ยับรถออกเข้า
เอาไปลอง
โอ้นี่นี่
ไอ้ที่นี่
ไหน เลยมันต้องสมัครเดินนะไหม
ยกตัวบานที่ว่ามันยกได้หลายตัวที่เดมือเขามันนี่ได้บ่มันจะบ่ดึงตกมือบ่
โซ่เนาะค่อยๆจังซี่แม่ปะ
บอกว่าเขาตูดมาสำนีมันยกได้แล้ว เอาตัวมีกำลัง
เอาใส่ งานเมื่อกี้สิผูกใส่เล็บมันเลยตัว
เดี๋ยว เอามามาว่ามึงมันมันห้องหมดตัวจะไปห้องเตเล็กนั่นตีเออห้องเตตัวออกจังได
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาเดี๋ยวก่อน
เออ ว่าแค่เสาไว้
ถอดออกกันถอดออก
แมคโครง่ายกว่า
ไปโก้ดีกว่า
ขัดทางเก่าจะเอาถอดเล็กมัน
เดี๋ยวเบี้ย เอาไปโก้ดีกว่าคุณจะเอารถออก
ไปบ่ไปใส่ไง
นี่ ขวดขายบ่
ขวด
ครับ
โอ้เยอะแยะเลยขวดนะ
ผมมีผมมีขวดบ่
มีทำเห็นอะไรแล้วเบิ่งเลย
ด้านไหนทางโน้นบ่
เออ
ขวดเยอะครับอูนี้ขวดเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวงัดตัวนี้ อีกตัว อีกตัวนั้น
ว่าแต่รถมันจะรับรับได้หรือเปล่า มันรับได้ไหม
ตามงัดมันไหลอยู่ที่เห็น
อู้ นี่รองเท้าอย่างดีว่ะ
ของแก่
มาตรฐาน
มาตรฐาน
มาตรฐาน นักหนาอยู่ช่วง
ช่วงนี้ต้องบัตรฐานว่ามาตรฐานได้เกือบขาดว่าเฮียงมันเนาะ
เอาเดี๋ยวดึง น่าจะไหล
โอ้โหเสียเบียร์อ่าดูครับ
อย่าหาอย่าหา
แรงเยอะจัด
ไปทางนั้น
เออมาเรื่อยๆดิ
เออมันไม่ได้หนักเนี่ยเอาอีก
เอามาอีก
เออนั่นน่ะ
เออว่าแต่อย่ามันหลุดเล็ก
มา
มาเอาแม่มามาจมมามาเพิ่มมา
มาแล้ว
เออกูชักลำคาญแล้วจะไปหาไปมุมนั่นคนนัก
ป๋าเรารำคาญแล้ว เฮ้ย
เอา
โอ้ยสปคนเดียวก็ได้แล้ว
โอ้อามูขี่กระตึก
มา
ยางแตก
เออ
เดี๋ยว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 
อู้นั่นเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยุบเลยครับงานนี้
เอาดีมันเบาๆไหมเอาคนยกนี่ไหมสองคน
เอาคนลงยก
เอาเล็กออก
เอานี้นี้เล็กกันนักกูมุดถู
อยู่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 ยกมาเออนั่น เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาก่อนเดี๋ยว
ติดปั๊บอยู่
ข้างมาหน่อยข้างยังไงเอาเสาใส่ข้างนี้อีกครับ
เสาแต่มันหาเสาอย่างที่มันกูอย่างหาชีวิตล่ะ
ได้อยู่ดิ
แต่นั้นเอาแป้นเงานั่นแป้นมาไกลอัน
เออนั่น แม่น อีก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  อีก
อ๋อ
ว่าบีดู
เอาผ่านแล้ว
ใส่ตัวนี้วะนี่
ผ่านแล้วบ่
ตัวนี้มันมีใหม่นี่ห้อง
เออตัวนั้นห้องแล้วไปไปไปเอา เอากูไป
เอาขางนี้ก่อน
เอา เอาที่หาง
เอาเรื่อยๆเรื่อยๆ
เฮ้ยไม่
เอาล้ามันเสียวลงยาก
มาไป มึงว่ากูว่ากูใส่สองเกียงหมดเลย
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เออวะ
อ๋อเราชมว่าไอ้คันนี้มันจะออกได้ไหม
เอาเอาแจ๊บมึงอันนี้เดี๋ยวกูตู้เสาไป เอาที่ไปสองเกียงทีเดียวเลย เดี๋ยวมึงจะต้องการยกตัวหยองมึงกูสิ เออ ไปกลางที่เรา
ใกล้ฤดูเกี่ยวข้าวแล้วครับอีกประมาณสองเดือน
เนี่ยเอียงออกมาป่ะ เอียงมาเออเอา
เอายก
โอ้ยคือเราด้านนั้นแม่ มัวเอาเกียงเบิดตัวแม่การนั้น
เดี๋ยว
ยก
เออตูตาแป้นแล้วมา
เอามาเอาเร็วเออรับข้ามมึง
อึบ
เอา
เดี๋ยวเราขายกัน
อึบ
เนี่ยเนี่ยโอ้มึงกูแห้งหมด
อึบโอ้
เอาเอียงมาเออ
เอา
เอา
อึบ
เอ้ย เอา
มาไม่ไหวตรงท้ายๆแล้ว
เออมานายเอา เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรยก
ยัดมาถึงหน้าเลยเอา
โอเค
ฝรั่ง
อ่าตีเนี่ยเที่ยวตีเนี่ยไป้ย่ำแล้วนี่ตี
โอ
เฮ้ย
มันไปเนาะ
นี่
เที่ยวบ้านเรานี่
เออ
ไหวเลย
เอา
เอา เอายก
ระวังอยู่เป็นมาด้วย
บ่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 ตรงไปเพราะเราหาห้องตัวนี้ ไปมึงเดินนะถอยหลังไม่แอบตัวนี้
นี่เอาสองเลยบ่
เลย
รถแรกใช้สามเครื่องถึงเจอ มือเจอนี่นะ
โอ้
รถแรงครับปลาเรา
จะเอาอีกเครื่องหนึ่งนะ
สองเครื่องใส่กันเลยคันเดียว
เปิ ดเลย
รู้เลย
เบิดเบิดเบิดยกก่อน
ยกล้อยกล้อ นั่น นั่น เข็นเข็นเข็น โอ้ย โอ้เสียงโหดจัดนะ <laughs> เออ พลัง พลังขับหน่อยดิ
เอาใจแล้ว
รถไหวน้ำก็ได้
อืม บ่บ่ยาเขาต้องได้ยกเชียงเต็มนี้
เดี๋ยวรอดูตอนสองเครื่องมันจะไปไหวไหม
โอ้สร้างเยี่ยวเลยหาหมื่นวิวหย่อนขั้นนี้เลย
เห็นปะ
จ่ายงอง
เอาแค่นั้น นี่นี่มึงจมน่ะ
โอ้ฝรั่งเราสุดจัดครับนี่
มึงก็บ่ยามันกรอบอยู่เนี่ยเดียว
ไปกลับประเทศเลยมั้งนี่ สายอยู่ประเทศไทยยาวเลย
เฮ้ยบ่ ถือถือถือ ทำยังเนาะ ตำนี่ยกเลยเฮาจะไปหาเตะอันตำนี่คู่
เห็นปะตั้งนี่แก้วบ้านเลยวะ
เอาลองลองเอา
อันนี้สองร้อยสิบ
เอามันค่าอย่างเฮ้ยเดี๋ยว
มันเป็นเล็กประกบดิ
อืม
เออมันใกล้เล็กบุกมันต้อง
ต้องยกไปตรงกัน
เลื่อนออกมาตรงๆต้นมันเป็นเล็ก
มันเห็นเป็นปิดมันคือตัวนี้มันไง
งานเดี๋ยว
มาพอ อีกคน
เอาดันมึงมา
โอ้อันนี้
ขากูมา
มีเหล็กฉากประกบ
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละ
เอาขมักมาดึงมือขมัก เอา
โอ
โอ้
เบาเบาเบาโอ้
้
เลยเลย
แรงเบิ่ง
โอ้เดี๋ยวเก็บมาตัดเนี่ย
มันวิดอยู่
ตัด แน่นอน
อืม
งัดงัดฝั่งนี้ขึ้น
เนาะโอ้ดีเนาะ
เนี่ย งัดฝั่งรถขึ้นเลย นั่นละ นั่นละนั่นละ
บ่ขึ้น
เออแบบสอดหุ่นไป
ตัวแล้วก็ดันมาพร้อม
สดบัน
มา
เอามา
เดี๋ยวนะ
อืม
เอาลง
ข้างข้างนั้นดิ
ยกช่วยอะไร
ซีเบียรองอีกไหมล่ะ
เอาเลย
เดี๋ยว
รองอีกไหม
เอา ตัวนี้เขาจะหาใหม่อยู่พันหนึ่งพัน
มันมันมันติดอย่างนี้เนาะแต่มันมันเขาทั้งดากคือเขาง่ายเนาะ
อืม
มันหลุก
เพื่อไปเลยครับ
เอาไป
ตัวจุกขึ้นร้อยนะ
มา
อืม
เนาะ
หนักกว่านี้ยังยกมาแล้ว
เออ
อืม
ฮึบ
เฮ้ย
เฮ้ยเบา
เออนั่นได้เด้
อันนี้เบา
ข้างนั้นได้อยู่
อันนี้มันได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอามือ
เอา เอา มาแล้วมาแล้วเออ เดี๋ยว
เอา ไหนยังมูตูน
มันขับแล้ว
ทำยัง
ตอนนี้ขึ้นมาบนรถแล้ว
เออแล้วให้มันมาอีกคนไหม มันมันไม่มองคัดไหมเพราะมันหนักตัวคัดแบบนั้น
ฝั่งนู้นงัดฝั่งนู้นได้ไหม ฝั่งเออฝั่งทางนู้นอ่ะ
เอาเปลี่ยนมาห้องวะ เนี่ยใกล้บุญเลยใกล้ถึงเลยแม่ใกล้อันแท่นั่นแม่นั่นดีขึ้น ดีขึ้นได้ เออนั่นแหละ เอาหมูตัวดันมาวะ มาก่อนลูกนายนี่
Yes, same, same.
ต้องระวังดีๆครับ
เอาดันมือห้อง
มีเจนเหล็ก อึ๊บ เอาอึ๊บฝรั่งฝรั่งลากมาเลยฝรั่ง
Here, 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 after here. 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 Yeah.
โอ้
Okay.
ฮึบเออ มาแล้ว
Hey, no, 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 no.
วิโนโนทา
No, no, no. Stop, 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 stop.
เอา
โอ
โอ้มั้นจะถึงว่าหัวเขาอ่ะเจียว
ย เออ
Okay lah.
นี่ห้อง
Yeah, okay lah.
ก็ลงต่ำก็ลง
โอ้ฝรั่งเนาะ
ก็ลงต่ำอีก
เอา
ต่ำอีกต่ำอีก
No, here.
ว่าเล็ก
วันนี้ได้วิศวกรมาจาก
ไม่หรอกแกเอาหมูมาขานะ
ฝรั่งเศส
มึงอัน
เจียวเล็ก
มึงจะเอาเล็กกัน
เออเล็กสอดเครื่องเลยนะ
กันนะ
Yeah, okay.
โอเคเอา
แม่นตรงนั้นขับนี่
Okay.
เดี๋ยวนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวอังเดี๋ยวเอาเอา
Okay.
เอ
Okay.
อโอ้ระดับวิศวกรเนาะ
เห็นบอกแกบอก เอาเล็กขึ้นเล็กขึ้น
เออ
Now it's okay.
เอามันไหลเอา
เออ
ไม่ได้เทียงไง
เอาเอา
เสี่ยวเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอก
เลย
เอากันนั่นดิ
I go.
เอา เล่น
Up.
เออมาละมาละ
แม่นค่าเล็ก
สปอขึ้นไปดึงมาเลยนั่นน่ะ ดึงตรงกลางอ่ะ
เอาหนึ่งสองฮึบ
นี่
เอาฮึบ เอาฮึบ มาเอาเฮ้ย
โอ้
เออ แม่
อ่ะ
นั่นนั่นก็คือดึงร่างนี้นั่นนึงมันติดหาง
ฮะ
มันหักติดหาง
Up, up, up. Hey, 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 hey.
ป่าเราจะขับเองเหรอจัดไป
มือสูงขับพวกคืนหยกมูอายุถึง่
นี
อยู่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 แล้ว
อายุถึง
มันต้องมันต้องตามอายุนะรถ
เฮ้ยไอ้แก้ว
Oh, no, no, no.
<laughs> ไอ้แก้วก็คือฝรั่งแหละ เออ
เออนี่นะ
เออ
No, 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 you, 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 you.
ให้ฝรั่งขับป่ะเรา ให้ฝรั่งขับ โอ้ขึ้นไปอีกเหรอ มันจะรอดไหม จบจบ เรียบร้อยครับ <laughs> โอเค โอเค เอา คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอโอเค โอเค เรียบร้อยครับ
โอเคลงลงนุ่มลง
เออ ลงลง
เออ
เออ
ทุบทุน
สุบเส้น
ไปล้างตีนแน่นุ่ม
Oh. Uh, normally, normally, no problem.
เที่ยวกู
It's okay, good. Yeah.
โอ้ยกูอยากรู้ปากกูเนี่ยนุ่ม
เออ เออ
โอ้ย
โอ้ย เสี่ยวกันตัวนี้
กูไม่ได้กูได้เที่ยวที่บ้านนี่เลยเนาะ
เด็กเชียวบีบา
อ่ะบ๊ายบายครับ
เอาถ้าเมียก็ละแล้วจังเอาอันรถ